เร็วยิ้มหวานยิ้มหวาน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ช่อง Brianna and The Gang
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ซาฟารีเวิลด์นะคะ วันนี้พวกเรานะคะก็จะมาถ่ายรูปกับคนดังค่ะ
เฮ้ยใครอะ
ใครใคร
ดังมากเปล่าดังมากเปล่า
ดัมากใครไม่ถ่ายนี่พลาดเลยค่ะ
ที่ซาฟารีเวิลด์นะคะ
ใช่มีค่ะ
มีด้วยเหรอ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
โอเคค่ะสวัสดี
สวัสดี นี่ค่ะคือคนดังของเรานะคะ
โอ้คนดัง
อุ้ยจับมือด้วย shake hand shake hand
Shake hand
เฮ้ย
มีกอดอกด้วย
เขาจะจุ๊บมือลูกเขาจะจุ๊บมือเขาจะจุ๊บมือถึงเนื้อถึงตัวมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
อาสิอาสิเข้าไปถ่ายรูปกับเขาสิเข้าไปสิเข้าไปสิเขาจะถ่ายเออเป็นเพื่อนกันอ่ะเพื่อนกันอ่ะ
เกสร
เกสรค่ะอุ้ยมีชื่อด้วย
เชิญ
ชื่อเท่ยัง
ยิ้มหวาน
จะจับอะไร
นี่เป็นไงคะคนดังของเรา
ดูท่ายิ้ม
ดูสิคะ
โอ้โห
นี่คนรอคิวเต็มเลยนะเนี่ยโอ้โห
อันนี้
บอกเลย
ทำอะไรได้อีกครับ คนดัง
คนดังของเราทำอะไรได้อีกคะ
เอาพี่โชว์เลยพี่โชว์เลยครับ
แต่แต่รู้สึกว่าจะถึงเนื้อต้องตัวมากเลยอ่ะ
โชว์เลยครับ
ครับ
นี่
ไง
กอดเลยกอด
กอดเลยนี่ทำเนี่ย
เพื่อน love เพื่อน love
กอดกันกอดกัน
กอดกอด
เพื่อน love เพื่อน love ใจเย็น love เพื่อน
เพื่อน
love
เราใจเย็นๆคนไหนต่อดีคะเกสรเกสรเลือกได้เลยลูก
เดี๋ยวเราจะหนีคนดังไปไหนเนี่ย
พี่เกดพี่เกดเป็นคนที่อยาก
เอาคนนี้แหละคนนี้แหละอ่า
เอาแม็กบ้างดีกว่า
แม็กแม็กคนหลังคนหลังคนหลัง
มาหลอกเราหลอกเรามาให้น้องเกสรหอมแก้มหน่อยดิ
อ่ะ
เกสรคะหอมแก้มเลยค่ะ
ดูดู feel ดู feel
ใจเย็นน้องชายใจเย็น
ยิ้มหวาน
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
โอ้โหมีการกอด
นอนหน่อยนอนหน่อยนอน
เอาซบหน่อยซบหน่อย
เร็วเชิญโนเชิญ
ใจเย็นใจเย็น
ซบซบ
มันจะซบหรือมันจะกัดคอเนี่ย
ขอขอปัดผมนิดนึงผมมันบังนะนี่
นี่รูปหัวหน่อยรูปหัวหน่อย
เอ้ยพี่เพชรพี่เพชร
กอดอ่ะยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวานเร็วยิ้มหวานยิ้มหวาน
พี่เกดบอกว่าอยากถ่ายกับคนดังไง
สบาย
คนดำรู้
กอดกอดหน่อยเร็วลูกจูบ
ไอเนี่ยปลอดภัย
โอ้ยจุ๊บด้วยจุ๊บ
จุ๊บด้วยจุ๊บด้วย
โอ้จุ๊บไม่เป็นไรค่ะ
จุ๊บด้วยจุ๊บด้วย
สู้สู้
ซาซาพานาก้าพานากี้สู้สู้ซีซีพานากี้พานาก้ามาเดี๋ยวไปอยู่ข้างหลังกันทำไมมาข้างหน้าสิเดี๋ยวเดี๋ยวเราบ๊ายบายน้องเกสรก่อนเดี๋ยวพี่ฝ้ายพาไปเจอคนดังอีกคนนึง
บ๊ายบาย
อันนี้น้องคนนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อนิ้งหน่องครับ
โอ้นี่แบบคนตัวนี่แบบโอ้ข้าเนี่ยคือเจ้าเจ้าป่าเข้าใจเปล่า
ลงมานั่งตักหน่อยลูกนั่งตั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 ก
ตักหน่อยค่ะอ่ะนั่งตักหนุ่มรอหน่อย
น้องยิ้มหวาน แล้วลิ้น
ฟันขาวมากเลย นิ้งหน่องเข้าเข้าเข้าอะไรนะ ร้านทำฟันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ลูก
จับมือเลยจับมือจับมือจับมือแล้วกันจับมือ อ่ายิ้มหวาน
โอ้โห น้องเครียดแล้วนะเห็นไหมน้องเครียดแล้ว
น้องเครียดน้องเครียด
น้องเครียดแล้วอ่ะ
มานั่ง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 ลงนั่งลงนั่งลงนั่งลง
นิ้งหน่องโชว์ท่าเด็ด
อย่าดื้ออย่าดื้อ กอดลูกกอดกอดไว้อ่า จุ๊บหน่อยอ่ะจุ๊บ
รอบเดียวรอบเดียว
ยิ้ม
นิ้งหน่องท่าสวยหน่อยเลย
จับมือลูกจับมือ
จับมือ
ยิ้มหวาน กอดกอด กอดหน่อยค่ะกอดหน่อยค่ะ
มีของมีของคอด้วย พี่แม็กเปลี่ยนท่ามั่งยืนหน่อยลูกยืน
เอายืนครับยืนกอดคอครับกอดคอกอดคอเลยครับเอานอนกอดคอครับ
กี้ฝั่งผู้ชายก็ทักทายน้องนิ้งหน่องไปแล้วเดี๋ยวมาดูฝั่งผู้หญิงทักทายน้องบ้างอะ
นั่งเลยค่ะ
โอ้ไม่ต้องกลัวค่ะเพศเดียวกันลูก
เอากอดลูก
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
กอด จุ๊บ
จุ๊บด้านซ้ายด้วยด้านซ้ายด้วย
ฟ้องแม่แล้วมีคนจุ๊บ
มานี่มานี่ลูกมานี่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 เดี๋ยวลูกหนูนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีนอนตักลูกนอนตักดาวอ่า ไม่ต้องกลัว หวาน เอียงแก้มลงมาหน่องเอียงแก้มลงมา
น้องบอกว่านั้นหมอฟันไว้ปีหน้าหมอฟันช่วงนี้ไม่ว่าง
ดูแลค่ะแปรงฟันทุกปีหมอเปล่า แหวะ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
น้องสวย
เหมือนคนเต้เลย
ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะวันนี้สนุกมาก
เราได้ถ่ายรูปกับคนดังนะคะดังมากทั้งสองคนเลย
น่ากลัวจริงน่ากลัวจริง
ตอนนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่อง Brianna and The Gang บ๊ายบาย
โอ้ บ๊ายบาย
ดมรักแร้หน่อยพี่แม็ก